นี่เป็นไข่นกเขาที่ร่วงลงมาจากข้างบนยอดนะทุกคน จากต้นสะเดาต้นสูง แต่เราจะมาฝากกับแม่นี้ เขาจะให้ฝากไหม ถามเขาดู ขอฝากหน่อยได้ไหม ฝากลูกให้ฟักหน่อยได้ไหม รับฝากไหม ฮะ แม่รับฝากไหม ฝากลูกเลี้ยงหน่อยตัวหนึ่งได้ไหมลูก รับฝากไหม อันนี้เป็นนกเขาในสวนเลยนะทุกคน เป็นนกเขาชวาเล็ก เขากำลังฟักไข่เขาอยู่สองใบ แต่ว่ามีไข่อีกใบหนึ่งร่วงลงมา เพื่อนๆว่ายังไง ว่าเขาจะรับฝากไหม เนี่ยมันร่วงมา ลมมันแรงเมื่อคืนน่ะ ฝากได้ไหม ฝากได้ไหมลูก ฝากได้ไหมอ่ะ ฮะ ว่ายังไง ฝากได้ไหม เนี่ย คือนกที่สวนนี้จะคุ้นกันหมดเลยทุกคน เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด เขาก็เกิดมาจากในนี้แหละ เขาก็มาทำรังแถวนี้ ฝากอีกไข่ใบหนึ่งได้ไหมอ่ะ ตัวเองจะฟักให้ไหม เดี๋ยวแอบเอามาวางไว้ตอนตัวเองไม่อยู่นะ เอาไหมล่ะ ฝากได้ไหม วางนี่จะทำร่วงไหม จะบินไหม กลัวมากแล้วตอนนี้ทุกคน อ่ะ ขอโทษ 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 วางนะ ฝากนะ ฝากลูกตัวหนึ่งนะ ดูแลให้ด้วยนะลูกนะ